สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับที่ติดตามทางช่องนะครับเอาเบาเลขเด็ดเนาะนะครับเลขเด็ดเอาเบานะนะครับมาเจอกันอีกแล้วสำหรับแนวทางฮานอยนะครับสถิตินะนะครับประจำวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วนะสมาชิก สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกแปด นะครับนะครับ มาเจอกันอีกสำหรับแนวทางฮานอยผมวันนี้เนาะนะครับผมเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งใจด้วยนะขอสรุปผลก่อนในเมื่อวานนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเนาะนะครับ นะครับขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ด้วยนะสมาชิกนะครับผม เทียบเคียงสีน้อยเมื่อวานผมเด่นสามกับสี่นะนะครับสำหรับ อ่า เมื่อวานนะครับเป็นมัดรวมเนาะจะเป็นในทางสถิติเนาะนะครับผม เทียบเคียงสีน้อยเนาะน้อยกิจนะครับ น้อยกิจนะนะครับพิเศษนะ ปกติ แล้วก็ วี ไอ พี อ่านะครับสีน้อยคือเก่านะครับผมอ่า น้อยกิจสี่ห้าศูนย์สามหนึ่งนะ สี่ห้าศูนย์ สามหนึ่งอ่ะนะครับผมเมื่อวานผมเด่นสามกับสี่นะนะครับ แล้วก็พิเศษแปดสองหกเจ็ดศูนย์ แปดสองหกนะ เจ็ดศูนย์นะครับ อ่าปกติเจ็ดแปดแปดสี่เก้า แปดแปดนะ สี่เก้าแล้วก็ วี พี แปดศูนย์หกสองหกเนาะ วี พี แปดศูนย์หกสองหก แปดศูนย์หกนะแล้วก็สองหกนะครับใน รอบ วี พี นะนะครับฝั่งนี้จะมีเด่นตารางนะตารางก็ถือว่าเด่นดีนะมาชิกนะครับสำหรับ เด่นตารางนะครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูเมื่อวานนะครับสลับแนวทาง ฮานอย นะครับสรุปผลเมื่อวานเนาะนะครับผมสวัสดีมาชิกทุกคนด้วยนะนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมเนาะนะครับวันนี้ผมมีแนวทางเลขธูปมงคลปู่เวสสุวรรณด้วยนะนะครับจุดขอพรปู่แล้วนะครับเลขธูปก็ถือว่าสวยงามแล้วก็รัฐบาลไทยผมสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะในรอบที่ผ่านมารัฐบาลไทยเนี่ยนะครับ อ่าหนึ่งหกหกหนึ่งมาในตัวนี้นะนะครับถ้าเกิดที่ชอบก็อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็วันนี้มีพัฒนาด้วยนะพัฒนาในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะวันก่อนมาศูนย์ศูนย์นะพัฒนาถือว่าเดินดีละศูนย์เนี่ยนะนะครับเอออย่าลืมติดตามรับชมเนาะอ่ะมาดูสรุปผลก่อน นะครับอ่ากระชากนะ เก้าสี่สามหนึ่งหนึ่งนะกระชากเก้าสี่สามหนึ่งหนึ่งนะโอ้โหมาชุดนี้เลยนะครับ นะครับโอ้โหมากระชากมาสามที่นั่งเลยนะเมื่อวาน เก้าสี่สามสี่สามเก้าโอ้โหกระชากมาสามที่นั่งเลยนะ นี่นะนะครับแล้วก็สามสี่ชุดนี้อีก นี่นะนะครับแล้วก็ตารางอีกนะกระชากนะอันนี้พูดถึงกระชากก่อนนะ นะครับนะครับถ้ากระโดดหัวชุดนี้ก็จะโชคดีอีกนะนะครับเอ้า อันนี้คือกระชากนะ นะครับ กระชากออกเก้าสี่สามอันนี้ออกสี่สามเก้าเนาะอันนี้ สี่สามสามสี่ในบ้านเขียวก็จะเป็นชุดอ่า ไม่ได้เดี่ยวเนาะนะครับสำหรับสี่สามสามสี่เนาะนะครับ อันนี้คือกาชาดนะ อ่าแต่ในนี้ไม่มีนะนะครับสำหรับ อ่าในจับคู่เนาะนะครับผม ได้นักกิจอ่ะ นะครับสี่ห้าศูนย์นะ สี่ห้าศูนย์อ่ะสี่ไปอยู่หลักร้อยนะครับผม แล้วก็สามหนึ่งอ่ะสามหนึ่งมาชุดนี้อีกนะครับ อ่ะสามหนึ่งมาชุดนี้นะ นะนะครับ มาสามหนึ่งอีกเอ้า สี่หลักร้อยนะครับสามหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับผม อ่ะสามหนึ่งอันนี้ไม่มีนะ นะครับแล้วก็พิเศษนะ แปดสองหกเจ็ดศูนย์ แปดสองหก สามกับสี่ไม่ลง อ่ะสองหกไปเข้าตารางเอ้าอันนี้คือตารางนะ บางทีก็ดูไม่ทั่วขออภัยด้วย นะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ไม่มี อ่าเข้าตารางเนาะ สองหก สองหก เจ็ดศูนย์ไม่มี แล้วปกติเจ็ดแปดแปดสี่เก้า เจ็ดแปดแปดสี่เก้าอันนี้ไม่มีสามกับสี่เนาะ อ่ะสี่เก้าสี่เออ ดูไม่ทั่วถึงอย่างนี้แหละเอ้านี่นะครับสี่ชุดนี้นะตัวนี้ด้วยสี่หกนี่เอ้า อ่านะครับ นี่ นะครับก็จะมาชุดกระดกหัวเนาะ นี่นะนะครับ อ่าแล้วก็ วี พี แปดศูนย์หกสองหก แปดศูนย์หกสองหกนะครับ สองหกไปเข้าตารางอีกนะมาชิกนะครับผม เออเมื่อวานเนี่ยเข้าตารางอีกสองหกเนี่ยมา สองรอบเลยพิเศษครับ แปดศูนย์หกอันนี้ไม่มี นะครับอ่ะสรุปนะเมื่อวานนะครับสรุปเมื่อวานเนาะนะครับ สรุปเมื่อวานนะครับอ่าฮานอยวัน พฤหัสบดีที่สามสิบนะนะครับไปกระชาติเนี่ยโอ้เขาสามไม่นั่งแล้วก็ในตัวเด่นสามสี่ด้วยกระชาติเนาะนะครับอ่านี้ด้วยสามสี่เนาะแล้วก็มากิจนะสามหนึ่งนะครับอ่าตรงเนาะ นะครับสองหกตารางนะนะครับแล้วก็สี่เก้าอ่าสี่เก้าสี่หกชุดนี้ในตัวนี้ด้วยนะครับเออผมกระดูกหัวอยู่ก็มันจะมาที่ปกติสี่เก้านี่แหละนะครับผมเนาะนะครับ แล้วก็สองหกอีก ขีดไม่หมดอีก ขีดไม่หมดอีกเอาเอานะครับ สองหกมาสองรอบเนาะแต่ไปเข้าตารางนะ ก็ดีใจใครมาชิกผู้โชคดีด้วยสลับเมื่อวานทำเต็มที่แล้วนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ตามกันต่อนะมาชิกสำหรับแนวทาง ฮานอยสถิติผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรสมาชิกก็สามารถที่จะนะครับอ่าคอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้เนาะนะครับ นะครับจะได้อธิบายแนวทางจะได้ชัดเจนนะนะครับผม นี่เป็นในทางสถิติผมนะครับเป็นในทางสูตรชมเบาทีนะนะครับ อ่ะตามต่อเนาะ ฮานอยสถิตินะแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อที่มาชิกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ตัวเลขทั้งหมดคัดมาจากแนวทางสูตรสถิติผมนี่แหละนะครับ ฮานอยสถิตินะ ฮา นอยสถิติ นะ แมลงตัวเล็กๆเนี่ยมันเยอะเลยมาชิกก็มาอยู่ใกล้ป่านะ แมลงมันก็เลยเยอะบินไปบินมาอ่ะนำมาฮานอยวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ สิบเอ็ดทับ สิบนะทับหกแปดนะวันสุดท้ายของเดือนนะสำหรับวันนี้สำหรับเดือนตุลาคมนะครับผม ยังไงขอเป็นวันดีๆด้วยสำหรับวันนี้นะนะครับ ขอให้สดชื่นกันส่งท้ายเดือนเนาะ นะครับเหมือนอากาศนะครับต่างจังหวัดนี่ทางอีสานทางเหนือนี่เริ่มหนาวแล้วนะเริ่มเย็นแล้วยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะมาชิกนะครับเนาะ อ่ะมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายนะครับผม เด่นเด่นเด่นผมเด่นนี้วันนี้ เอา เจ็ดกับเก้านะ อ่าตรงใจแล้วเปล่าเจ็ดกับเก้าเก้ากับเจ็ดในตัวเด่นวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายเมื่อวานนี้มาสามสี่สี่สามกาชาตินะเป็นมัดรวม เป็นมัดรวมผมไม่ได้แยกหน่อยเนาะนะครับแต่สองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สองตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นสองตัวนะเด่นเจ็ดนะโอ้โห เจ็ดยังมาอยู่นะเห็นไหมเช็คเจ็ด สองเจ็ดสามนะ เจ็ด สี่นะนะครับเด่นเก้าอ่ะ เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะเบิ้ลนะ เจ็ดเจ็ด เก้าเก้าสลับในทางเบิ้ล ยังไว้ใจไม่ได้เบิ้ลนะนะครับ อ่ะมาดูในตัวเน้นนะมาดูตัวเน้นนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาเช็ควิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะเป็นมัดรวมนะเด่นละสามชุดสลับในชุดจับคู่เด่นเนาะเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะครับเด่นเจ็ดผมเน้นนะครับ อ่าเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนาะแล้วเด่นเก้าอ่ะเก้าแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะนะครับสลับเด่นเก้าผมเน้น เก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยระวังหกนะเพื่อกระดูกหัวในมาชินะครับทุกๆตัวเลขถือว่าคัดหมดนะทั้งตัวเด่นและตัวรองนะครับผมเบิ้ลเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสลับในทางเบิ้ลเนาะนะครับอ่ายังไว้ใช้ไม่ได้เบิ้ลอ่ะนะครับแคปเลยสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวและสามตัวเด่นเนาะ สาม ตัวเด่นเนาะ สามตัวเด่นเด่นสามตัวนะครับอ่า แปดเจ็ดสองเนาะนะครับแล้วก็ สามเก้าศูนย์แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสี่นะในชุดสามนั่นก็ สามชุดอีกคือเก่านะครับ แต่เมื่อวานสามไม่นั่งเป็นกาชาตินะ นะอันนี้จะไปเขียน ตารางอ่า เขียนตารางก่อนนะครับ เด่นตารางนะนี่เดี๋ยวมาดูกันว่ามีตัวไหนบ้าง ตารางเมื่อวานในสองหกมาสองรอบเลยตารางนะ ขยับมานิดนึง นะมาดูตารางกัน ตารางตารางนะครับ อืม เจ็ดนะ เก้า หนึ่งแล้วก็ สี่ศูนย์นะสลับเปลี่ยนตารางอ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งเนาะสำหรับทางฮานอยสถิติผมทางช่องทางอเบาเลขเด็ดนะครับประจำวัน ศุกร์นะครับที่ สามสิบเอ็ดตุลาคมหกแปดนะพรุ่งนี้ก็เวทีใหญ่บ้านเราเลยนะเห็นมาชิกนะครับเนาะนะครับผมอ่ะเจ็ดเก้าเนาะบางทีเข้ามาเป็นคู่วิธีโปรไฟล์ขึ้นในตัวเด่นเราเป็นมัดรวมเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะเน้นเจ็ดสี่กับเก้าศูนย์เดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับช่วงนี้ระวังกระโดดหัวนะเมื่อวานในสี่หกสี่เก้าเนาะกระโดดหัวมาในรอบปกติเฉยเลยนะครับผมอ่ะนะครับวันนี้ต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับอ่ะ เบิ้ลก็เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าสลับแนวทางเบิ้ลวันนี้นะนะครับผมเอาแคบเลยสามชุดจะพูดเด่นสองตัวและสามตัวเด่นก็มี แปดเจ็ดสอง สามเก้าศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่นะอันนี้คือสามไม่นั่งนะนะครับสามไม่นั่งเข้ากระชาติเมื่อวานอ่ะนะครับ ตารางมีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่งมีสี่มีศูนย์สลับเด่นตารางนะนะครับที่ชอบตารางแคบตารางที่ชอบอ่าจับคู่เด่นแคบนะครับที่ชอบสายนั่งก็แคบวิดีโอสายขึ้นในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะสลับเด่นตารางเนี่ยก็มีรุ่นทุกวันนะสลับเด่นตารางก็มาเกือบทุกวันนั่นแหละนะครับผมเนาะอ่ะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับมิอาชีพทุกคนไปด้วยกันละกันสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะคอยมาสอยนั่งสามนั่งสำหรับวันนี้ก็ถือว่าคัดแล้วทุกๆทางถือว่าคัดหมดในมาชิกสำหรับตัวเลขเนาะนะครับอ่าวันนี้มีในทางทูปอ่าปู่เวสสุวรรณโนนะจุด ขอพรแล้วนะครับผมเนาะชื่นชอบก็อย่าลืมไปติดตามและชมแล้วก็อ่ารัฐบาลไทยผมสรุปโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับในทางรัฐบาลไทยเนาะนะครับแล้วก็ลาพนาสองทุ่มครึ่งรอบที่ผ่านมามาศูนย์ศูนย์นะครับมาแนวทางสูตรเฉยเลยสำหรับ ลาพนานะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะสมาชิกนะครับดูเย็นนี้มาลุ้นกันโชคดีเป็นของทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ